อุไม่ต้องอุอุไม่ต้องอุ โอ้ยนั่นนั่นหัวพ่อ
ขอโทษครับ
โอ้ เห็นไหมเราเตรียมกันว่าไง เฮียดีนะแม่งไม่เข้าหน้าดีวงมันแคบถ้าวงแม่งกว้างอีกนะมึงหน้าพ่อมันแน่เลย
โอ้ว้า
ไม่รู้หรอกไม่ต้องขอโทษพ่อจะเกี่ยวเบ็ดคืน
ต้องอยู่หน้าจะเสียงหน้า
ก็พ่อถึงบอกไงลูกเห็นไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดแล้วก็ เราค่อยว่ากันใหม่ลูกแต่ นั่นแหละสิ่งที่พ่อบอกลูกว่าให้ระวังเราตีแบบไหน เดี๋ยวพอเราเคลียร์ พอพ่อเคลียร์เสร็จปุ๊บลูกค่อยตีลูก เมื่อกี้โอมตีเกี่ยวไม่รู้เกี่ยวตรงไหนแหละสงสัยเกี่ยวฮุด
อังยา
เกี่ยวฮุดพอดีครับ แต่อย่างที่บอกครับสไตล์ผมคือ ผมบีบเงี่ยงเบ็ดตลอดเพราะว่าถ้าเกิดปักเนี่ย ก็ถอนเงี่ยงออกได้ ก็เป็นการ save ครับ แล้วทีนี้ วงเตรียมกันว่าให้โอมตี10 นาฬิกา ถ้าตี10 นาฬิกาเนี่ย วงของโอมก็จะไม่โดนผม แต่เมื่อกี้โอมอยู่ขวางดังนั้นผมอยู่หน้า แต่ ที่ผมสอนโอมคือให้วงเนี่ย วงมาด้านหลังอะครับประมาณบ่ายสามเอ้ยบ่ายสองไม่เกินบ่ายสามจริงๆบ่ายสามมันก็ถือว่ากว้างแล้ว แต่เด็กก็จำเป็นครับ แต่วงที่ปกติให้ตีก็คือบ่ายสอง เพราะบ่ายสองเนี่ยจะเป็นการ save ครับ โชคดี ฝึกลูกมาอยู่ถ้าไม่งั้นนะต้องมีเกี่ยวหน้าพ่อมันครับ อ่ะ ทีนี้เอาสมอเก็บหัวเรือเปิดฝาแฮท